สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Ragnarok M Classic นะครับไม่น่าใช่ละ
เอ็มคัสปะ วะ เก ม
Dragon Nest Dragon Nest Classic
นี่ God เกมแล้วก็เนสด้วย
อะไรคือ God Game Dragon Nest
พิมพ์แล้วได้ของ
ต้องมานั่งพิมพ์อวยเกมด้วยเกมเทพชัดๆ
ของโง่ๆพี่ได้เสียตังค์จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งที่ให้พิมพ์อยู่ขวาล่างขวาล่างบน
อื้อหือ
cash shop อะบน cash shop มันพี่จะเห็นในนั้นปะไอ้ที่เหมือนแผนที่อะ
ไหนวะเออนี่ไงเป็นแมวเหมียว
มันจะมีคำว่ากรอกก็อดเกม Dragon Nest บัตรรอบนี้เนสไม่เว้นในช่องทั่วไปจะได้ไอหัวเหมียว
อ่า God Game Dragon
<laughs>
สัตว์โอเค yeah แต่แล้วพี่ก็ต้องไปรับอะไรนะของสุ่มอะไรนะนี่เหรอรับทั้งหมดมีไก่กระตาก
ไก่กระตากด้วยเหรอ
เออเนี่ยมันรับไก่กระตาก
อ๋อนี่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 อันนี้ปะ
เออนั่นแหละ
กระตากกระตาก
แล้วปีกอะ
ปีกอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันในนั้นเหรอปีกมันน่าจะอยู่ด้วยกันในไอ้นี่นะที่รับ
อ๋อ โอเคโอ้โหโคตรทุเรศเฮีย
แก๊งแมวอะแก๊งแมวแก๊งแมวไม่แล้วแล้วเอาตามตรงนะพี่หันมองคนอื่นไม่มีใครใส่เลยสัตว์
เชี่ยเรามันบ้านนอกว่ะ
จริงไม่เถียงนะ
หัวใจแพนโดล่าอีกสิบอันอย่างนั้นเหรอไป
อันอย่างนั้นหรอด้วยนะ
เปาะปะปุปะปื้อปะปะเฮียแพนโดล่าพลอยล้วนๆเลยสัตว์กับยาหนึ่งอันแล้วก็หินม่วงๆเนี่ยดีไหมเนี่ย
ไอ้ของสว่างชัวร์ โคตรสว่าง โคตรสว่างเลย
โอ้โหไอ้เฮีย
ปกติมันจะเป็นพวกพวกแฟชั่นนะพวกปีกก็มี
พี่ว่ามันไม่มีว่ะพี่ว่าถ้าเราคิดว่ามันไม่มีมันก็ไม่มีมันหลอกของหลอกเด็ก
เกมเราเหรอ อืมโอเคโอเคกูเข้าเกมมาไม่ถึงยี่สิบนาทีอะหมายถึงว่าตอนตอนแรกที่เล่นอะที่กูจะเติมแค้อะไรสัตว์
เออ ใช่เหรอเติมซื้ออะไรอ่ะบอกพี่ด้วยดิ
ซื้อซื้อผมซื้อผมกับหน้าใน cash shop เฉย
อะไรวะ
ๆ เอฟ สิบเอ็ดอะสไตล์มันมีผมรูปหน้า
ตอนนี้พี่ใส่ใส่อะไรไม่ได้เลยพี่ใส่อะไรปุ๊บก็เป็นหัวแมวหมดเลย
โอ้ยหัวแมวเอาหัวแมวออกก่อนดิ
<laughs> เยี่ยมไม่เป็นไรอ่ะเนี่ยแหละโอ้ยไว้ก่อนละกันไว้ก่อนละกันละกัน
เรารับ quest พยายามรับ quest ย่อยให้หมดอะไอ้ quest ฟ้าอะ
รับทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดเลยเพราะว่า
โอ้ my god รับภารกิจมันวิ่งเร็วนี่ไม่ได้ฮะ
เติมไม่ได้ถ้าอยากวิ่งเร็วกว่านี้ต้องขี่สัตว์เลี้ยงเหรอ
ไปเฮ้ยมีสัตว์เลี้ยงนี่ไก่กระตากอะ
นี่ไงกระตะเห็นไหมเขาแว้งๆอยู่เนี่ย
กดไงอะเมาส์อ๋อนี่ไงนี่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 
ขวา
แล้วเราก็ต้องลากเอามาใส่ช่องที่เราถนัดถูกไหมนี่มีทักษะโอเคให้ได้ให้ได้ให้ได้รับ quest ฟ้าเสร็จแล้วแล้วกูแว้น
กด เอ็ม ดูอะว่าว่าหมดไหมแถวเนี้ยถ้าหมดแล้วก็มาเลย
เออ ติดรัวชี้อะไรกัน
โอเคไป
มันมี quest หนึ่งให้เดินไปตรงนี้แต่เรายังไม่ต้องไปถูกไหม
ยังยังยัง
อ่า
เราเรารับให้หมดแล้วเราไปตาม quest หลักอะมันมันจะผ่านน่าจะหมดเร็วแน่นอนว่าต้อง
โอเค ได้
master ดิวะ
ไปยากปะเนี่ยพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ
I take my duties seriously.
ไอ้
ๆ
<laughs> นี่มึงสตาร์ทรถยนต์ปะเนี่ย
ก่อนมีพากย์ไทยด้วย ก็แบบว่า
พี่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากแล้วอะพี่เล่นครั้งล่าสุดตอนพี่ยังเป็นวุ้นอยู่เลย
เป็นวุ้น What the fuck
<laughs>
เป็นวุ้นเล่นทำไมวะ ไอ้เหี้ยมันมี damage test ด้านบนด้วยขวาบน ไอ้เหี้ย เมื่อก่อนไม่มี
เฮ้ยโอ้โหอายเขาแย่เลยอย่าตีด้วยไงเล่าไงเล่านี่เรากูหมุนเป็นจักรนอตเลยเฮีย
เฮ้ยๆ จริง
เฮ้ยธนูเสร็จกูอะ
เฮ้ย
อืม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 
เฮ้ย
ไงจักรนอตไง
Damage แซงด้วย
นี่เราต้องคุยกับนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมัน
เดี๋ยวไปคุยกับไอ้หมอนี่ด้วย
dungeon นี้เสร็จสิ้น
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อ๋อโอเคโอเค
เอ
ไอ้เหี้ย
หลัง หลังเปิดกล่องมันนั่นได้
อีเหี้ยโลกว่ะ
โลกเหรอ โลกเหรอ
โลกโลกกลัวต้องลงซ้ำไอ้เหี้ยเฮ้ยไงอ่องทองอ้าว
เฮ้ย กล่องทองเหมือนกัน
ใครเขาก็ได้นี่หว่า
ช่วงแรกเอากล่องทองไปทำไมวะ ตีลายดีเนี่ย
ไอ้พวกหินอะไรพวกนี้ดีบวกใช่ปะ
เอาไว้ตีบวกตีบวก ใช่ ๆ ๆ
โอเคมันคือโอลิอีลูอะ
เร็ว
Take my duty.
ไอ้เคียมันให้พี่ up skill ว่ะแล้วกูจะไปรู้เนี่ยได้ไงวะเนี่ยว่า
พี่อัปเลย
up อะไรเนี่ย
ก่อน อัปไปก่อน อัปไปก่อน
up มันรีได้เหรอ
มันรีได้มันรีได้ รีได้ รีได้
งั้นเอามั่วเลยนะ
อะฮะ
จัดไปเด็
อ้าวทำไมคำว่าเงียวอู้มีคำห้ามใช้วะ
อ๋อมันต้อง ทำอะไรอ่ะ
ชื่อสัตว์เลี้ยง
อ้าวสัตว์เลี้ยงมันยังไงอ่ะ
เปิดกล่องเวลใน ในหน้าแคส
อ่าตั้งชื่อว่าอะไรภาษาไทยมันตั้งไม่ได้ใช่ไหมลองตั้งภาษาไทยมั่วๆกัน
อะ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ ๆ หรือได้วะ ไม่รู้แต่หนูตั้งมะแมวยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
โอเคพิมพ์อะไรไปก็ไม่ได้ถูกต้องงั้นเราจะตั้งเป็นมันเป็นตัวอะไรอ่ะเป็นแมวอ่ะ
เป็น นี่ อยู่ด้านหลังหนู เป็นหมัน
อุ้ยเฮียเฮียตัวอะไรวะโง่จัดไข่ตุ๋น
หนูตั้งชื่อโมจิ
สะกดไงวะ
ไข่ ไอ้เหี้ย ไข่ตุ๋นชื่อตุ๊กตาหนูไอ้สัส
<laughs> ไข่ T U N เหรอวะหรือว่า T U U N ตุ๋นตุ๋น
เออ ไข่ตัน T U T O O N น่าจะดีกว่านะ
สัตว์ไข่ดำไหมเฮียเอ้ย <laughs> กูสะกดตุ๋นไม่เป็น
เอ้ไข่ตุ๋น
เอาละครับ
ดำ ไข่ดำจริง
ไป let's go เอ้ยพี่ต้องเดินไปด้วยป่ะนะ
มาสิ <chuckles> ต้องมาด้วยกัน
อ้าวเฮีย <laughs> กูไม่รู้อ๋อเวลากดเข้าดันหรือกดเข้าวาร์ปนี่ก็คือที่ต้องไปจอดด้วยถูกไหม
โห ต้องไปเจาะด้วย แต่ว่าโหตี้เป็นคนกดเฉย
อ๋อโอเคอย่างงี้พี่ก็ต้องเข้าไปด้วยเหมือนกัน
ๆ เป็นการบ่งบอกว่าพร้อมนะไอ้สัตว์
โอเคเข้าใจละเฮ้ยพี่จำแบบนี้ได้เมื่อสมัยยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
ยี่สิบ ปี ขี้เกียจเปิดไม่ถึง
พี่เล่นถึงตรงนี้แหละแล้วพี่ก็เลิกเล่น
เฮ้ย เลิกไวจังวะเข้ามาแบบยังไม่ทันได้กลิ่นอะ
<laughs>
จมูกตันอยู่อะ
Let's go เฮ้ยโหวิ่งได้แล้วอะไรอะ skill อะไรโอ้ Let's go
เป็นพี่หนูบอกเลยช่วงนี้พี่โอพีมากว่าพี่จะเป็นอาชีพเดียวที่วิ่งได้ไอ้สัตว์
เป็นไง โอ้ ต้องคุยกับไอ้นี่ด้วย
Rose, where can she be?
โอ้ยสัตว์ข้างสัตว์ข้าง
Glorious weather. quest ให้รับเยอะเหลือเกินนะตอนนี้
โอเคเรียบร้อยผมลุย let's go เปิดกล่องเลเวลก่อนลืม อ้าว
แบบนี้ไม่ได้ปะ
ต้องเปิดในเมืองอีก โอ้ได้ดาบที่ดีกว่ามาไม่อยากใส่ดาบอยากใช้ขวาน กดปุ่มโจมตีพิเศษ จะเตะ
เรียนรู้เหรอเรียนรู้หนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ
เรียนรู้เรียนรู้เชื่อพี่ไม่รู้ต้องเน้น skill ไหนเป็นหลักอะอัพมั่วๆมันพอยพอป่ะถ้าสมมติอัพทุก skill เต็มอะ
พอ
พอด้วยเหรอ
บอกว่าไม่พอ
อ๋อไม่พอไม่อัพแม่ง
เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันมียังวะโอ้ย เดี๋ยวรอ
เฮ้ยเปิดไงวะ
มีตัวยังไม่ตาย
แล้วก็วิ่งว่ะแล้วก็วิ่งจ้อนว่ะ
วิ่งอ่ะวิ่งนำอ่ะ
อืมอื
อะไรใจได้
ม อื ม โอ้โห
เอาไว้ตรงกลางล่าง
เฮ้ยเฮียเอ้ยมันนอนอยู่ ใช่ แหละ เออ เฮ้ยกูกระเด็นหลายรอบแล้ว
โรเซ่อีเด็กดอก
เฮ้ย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 เราต้องหลบการโจมตีของมันปะเนี่ย
โอ้
มันเก่งปะเอ้ย เฮ้ยเฮียระดับยากสุดมันได้แค่นี้เองวะ ไง
จริงๆเฮ้ยจริงวะ
<laughs>
มันให้เราเวลสบายๆก่อน
อ๋อโอเคเฮียดาบมันไม่จักกะนอนเลยว่ะ อู้ตัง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  โซยโซยโซย
โซยไม่สนได้กระดูกเฮียนี่เลย
เนี่ย
เอาเลยวะ ปกติเลือกกล่องสองตลอด โยนของที่ไม่ใช้ทิ้งกัน
พี่ไม่รู้เลยว่ะอันไหนไม่ใช้อ่ะ เป็นของอาร์เชอร์
สนก็ได้
โยนทิ้งไปเลยเนาะไม่ต้องขายใช่ป่ะ
โยนโยนทิ้งเลยก็ได้ โอเค
เออกลับแล้ว
เดี๋ยวใส่เสร็จปุ๊บ <chuckles> โอเค
ไอ้ what the fuck ไอ้เหี้ยเกม crash
เฮ้ย What the fuck ทำไมอยู่ดีเกม crash อะ
ไม่รู้อ้าวเหี้ยเกมดับไปเลย
เออเกมดับไปเลยจริงว่ะเป็นของพี่อะหายไปเลยอะ
เซ็งว่ะเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูต้องรอคิวใหม่อ๋อ
<chuckles> ทำไมมาถึงคิวเยอะขนาดนี้วะ
โอ้โหไอ้สัตว์ เหี้ยกูคัดก่อนเลย